อยากลงทุนผลตอบแทน 3 ต่อ ลงทุนอะไรดีฮะ
เป็นกองทุนที่ได้รับความนิยมสูงมากในปีนี้เลย KFSINCFX-A ของบลจ.กรุงศรีเข้ามาลงทุนกันเป็นพันล้านแล้ว ต่อที่ 1 นะ ตราสารหนี้โลกหลังเฟดลดดอกเบี้ย สถิติย้อนกลับไปผลตอบแทน double digit เลย 10% บวกลบ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสแห่งทศวรรษเลย ต่อที่ 2 กองทุนเนี้ยไม่ hedge หรือไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินดอลลาร์บาทนั้นต่อที่ 2 คือคุณไม่ต้องเสีย 3% ตรงนี้ ต่อที่ 3 ถ้าเงินดอลลาร์แข็งซึ่งปีนี้ทรงมันเป็นแบบนั้น กองทุนเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนจากค่าเงินบาทที่อ่อน ตั้งแต่ต้นปีนะผลตอบแทนกองนี้ 4-5% แล้วเราก็อยากจะขอบคุณท่านนักลงทุนที่สนับสนุน FINNOMENA มาจนถึงวันนี้ แจกไปเลยทุกคนคนละ 10,000 FINT เพื่อเอาไปเป็นส่วนลด cashback โดยคุณต้องใส่โค้ดลับเข้าไปอั่งเปา24ถึง29 กุมภาพันธ์นะครับ